ก็สวัสดีทุกๆท่านครับวันนี้ก็มาพบกันนะ สายๆวันอังคารนะ ก็จะมา รายงานพี่น้อง แจ้งให้พี่น้องทราบนะครับว่า ประเทศไทยนั้นมีนักท่องเที่ยวมาจำนวน เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ได้ มีรายได้เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือ รายได้จากการจัดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกก็ลงทุนเท่าไหร่ แล้วก็ได้มาเท่าไหร่มีคนดูกี่คนนะครับ ก็คือจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ นักท่องเที่ยวจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยตอนนี้ก็ จากวันที่ 1 มกราถึง สิ้นเดือนสิงหาครับ21ประมาณ ตัวเลขกลมๆเลย21 ล้านคนนะครับตัวเลขกลมๆเลย21 ล้านคน ชาติที่มาเยอะที่สุด 5 อันดับนะครับ 1. มาเลเซีย 2.54 ล้านคน 2. จีน 2.53 ล้านคน 4. อินเดีย 1.31 ล้านคน 4. รัสเซีย 1.09 ล้านคน 5. เกาหลีใต้ 850,000 คน นะครับ ทำรายได้ตอนนี้ก็คือ 937,600 ล้านบาทนะครับอันนี้คือรายได้จากการท่องเที่ยวนะฮะ แล้วก็ ส่วน การจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะ อันนี้นับแค่รอบแรกคือรอบ36ทีมสุดท้ายนะครับเอ้ย32ทีมนี้จบรอบแรกไปก็ ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็รายงานมาว่า รัฐบาลลงทุนไป 1,124 ล้านบาทนะฮะ มีคนดูทั่วโลกประมาณ 1,300 ล้านคน นะฮะ มีรายได้ 8,435.7 ล้านบาท ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากครับการจัดวอลเลย์บอลนะฮะ ปกติการจัดวอลเลย์บอลเนี่ย ไม่มีชาติไหนกล้าจัดนะฮะวอลเลย์บอลเพราะว่าจัดแล้วมันขาดทุนยับเยินแล้ว มีประเทศเดียวที่จัดวอลเลย์บอล เราได้กำไรก็คือประเทศไทยครับแล้วได้เยอะด้วย ประเทศอื่นนั้นแทบไม่กล้าจัดเลยฮะ ประเทศอื่นจัดนี่ขาดทุนแบบ ขาดจนไม่รู้จะขาดยังไงแต่ของเราเนี่ย ท่วมไม่รู้จะท่วมยังไงแต่ทีนี้ว่า FIVB จะแบ่งให้เราเท่าไหร่ยังไม่รู้แต่ก็คงได้ ไม่ต่ำกว่า 2-3 พันล้านแหละ นะฮะ คงได้เป็นพันๆล้านขึ้นไปแหละ นะครับอันนี้ก็คืออันนี้แค่รอบแรกนะครับแค่ แค่รอบ 32 ทีมสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวที่เหลือ รอบ16 ทีมจนถึงรอบชิงชนะเลิศ เดี๋ยวผมจะมารายงานให้พี่น้องได้ฟังอีกทีหนึ่งได้รับทราบอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ส่วนเรื่องการท่องเที่ยวเนาะ การท่องเที่ยวก็ เราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวจีนกลับมาแล้วนะฮะนักท่องเที่ยวจีนกลับมา เพราะว่า หายไปนานเหมือนกันท่องเที่ยวจีนเริ่มจะกลับมาแต่ที่ยืน หนึ่งเลยก็คือ มาเลเซีย มาเลเซียนี่ สูสีกับจีนเลยฮะต่างกันเปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ มาเลเซียกับจีนเนี่ยต่างกันเปอร์เซ็นต์เดียว มาเลเซีย 2.54 ล้าน จีน 2.53 ล้าน ต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ ก็ รายได้ก็ 937,600 ล้านบาท นักท่องเที่ยวประมาณ 21 ล้านคนนะตัวเลขกลมๆนะครับ ก็ เสียดายนะเรื่องวอลเลย์บอล ทีมสาวไทยเราต้านญี่ปุ่นไม่ไหวตกรอบ 16 ทีมแต่ว่าอันดับวอลเลย์บอลนั้น ของเราขึ้นมานะอันดับวอลเลย์บอลเราอยู่อันดับที่ 18 ของโลก แต่ในรายการเนี้ย ในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ย เราอยู่อันดับที่ 13 ของรายการนะครับ ก็ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปครับคลิปนี้ก็จะ สั้นนิดนึงนะฮะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านที่กดไลค์ท่านที่กดแชร์นะครับแล้วก็ คอมเมนต์ได้นะครับ <coughs> คอมเมนต์ได้ติชมได้ครับ ครับผมคลิปนี้ก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ